ฉันยินเธอได้ไงฉันไม่ีิทรศัพั์ฉันแค่มันเชื่อมเอาจำกดพีดอ่ะมันเชื่อมต่อกับซิมูเลเตอร์นี้แล้วก็ป้องกันเสียงไม่ให้คนอื่นได้ยินแต่ว่าให้ประธานาธิบดียินคนเดียวแล้วครับสติลคาโอเคอ่าขโมยรถนะฮะผมบอกเลย ผมชอบขโมยรถมากๆ Hijack c h ชี h ไฮแจ็คไฮแจ็คหมายถึงการการทำอะไรวะโอ้อโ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 อมอโอโาแอปอัพเกรดตอนนีอโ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 อาอไอโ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 าโ้าอโาโอโอโอัอโออโอโอโทางโอาอโอ้อโอโอัอโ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 อมอโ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 โอ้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 โอโโอโโอ้โอ้โอโโออโอโเอออโอโ เราต้องไปทางยุดอ่าเบรกเงียบมากนะฮะอ้าวไปทางไหนเนี่ยเฮ้ยผม,มงงจะไปยังไงเนี่ยโอเคโอเคโอเคตรงไปตรงไปก่อนไปตามที่มันบอกนะคะรับเนียมิสเกือบชนเอาอีกเกือบชนอีกนี่แน่อ้าวไม่ชนหรอเฮ้ยเนียมิสโอเคเนียมิสอ้าวไม่เนียนะฮะชนไปเลยนะฮะอ้ออ้อ โอเคณจุดนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะให้ฉันทำอะไรนะคะดิฉันเป็นผู้หญิงจริงๆนะคะเล่นอีกแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเสียงไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วครับเสียงผมแตกหนุ่มนะฮะเฮ้ยเดี๋ยว Exit Hub m e n ับเมนู a p อ๋อมันให้เราทำตามนี้ e ซจจีพี d d สแอดเฟร f y ี i ไ e ล์ไเมาส์ Exit ซ u ับเมนูโอเค เราต้องไปทางนี้นี่หว่ากำ๊ำโอเคตรงไปตรงไป go to ferry fire อ่าอีกกิโลเมตรสองโกิโลเมตรเลยเหรอบ้าไปแล้วนะฮะไม่เป็นไรแนะ่เอา,อาว่าทางนึกว่าทางไปได้โอ้จะไปยังไงเนี้ยก๊ำก๊ำยี่ปุ่ยไม่ได้แปลเลยอ่อานไม่ทันนะ่ะ ข้า,า,าต้ท e ง n ห h e นี่ d อ๋อตรงตรงนั้นอ่าสีเขียวนนคืออะไรวะขี่รถโอ๊ะขี่ผิดเล่นไปตรงไหนดีทางนี้แล้วกันอ่าโอ้ยชนไปนเรื่อยเลยตอนเนี้ยม็นจะฉันมนจะเข้าใจเลยค่ะว่าไมฉันทำอะไรนะีคะ ฉันมีรู้บางทีอาจจะไม่ัมนควรจะอาตัวที่วินอ้บางทีฉันอาจจะสร้างอะไรหลายๆอย่างจากที่นี่ได้อย่างเช่นรถถังใหญ่นะฮะว้าวว้าวอ่าจะถึงแล้วเหลืออีก400เมตรอ่าวกำแล้วคงไม่ผิดนะปังปัๆปปั <laughs> ไอ้พูกนี้มันไม่สนใจอะไรเลยอะ่ะคิดคิดไปแล้วเหมือน G J A จังแต่ว่าเป็นโลกสเสมือนจริงก็ออกถือว่าโอเคเลยอ่ะนะจะชนใครก็ช่างก็ไม่มีใครว่าอะไรห่าห่า่างิงว่าก็ไม่เป็นไรเพราะมันไม่ใช่คนจริงๆตรงไปอ่ใกด้ถึงแล้วเฟรดี้ไฟอ๋อร้านขายปืนเนี่ seriously <c> weapons here let me gonna know buy ค o ณจำได้ r ห o ว r าจะช o อปเพื่ r ตัวเ o งหร d อว i กน e o ด o ิกรั้เกดผิดอ่าโหโยเลยเหรอช็อปปิ้งนะซื้อมีเงินพันหนึงเหรอบายอมโมไม่มีบายอัพเกรดเวปบอนพิส t อนซื้อพิสซอนซื้อ,อยังไงอ่ะ c h a ช e ซ,ซื้อเลย อ่าอัปเกรดนี่อย่าเพิ่งอ,อัปเกรดอย่าอัปเกรดไม่ค่อยเป็นออกมาแล้วก็ s m g เท่าไหร่900ซื้อเลยอ่าอ้าวไม่ใช่นี่รานะคาแค่ร้อยเดียวเองอ่ะโอเคซื้อมาหมดละงั้นก็ปล่อยไว้แค่นี้แหละตอนนี้มีปืนเยอะแล้วเฮ้ยอะไรวะอ้าวเป็นไรหรอแกเป็นไรฮ่าฮ่าฮ่ายิงคือแบบยิงไม่สนอะไรเลยอ่ะ ตอนนี้ผมขอบอกเลยว่าผมรีบหนีก่อนดีกว่า go shopping เอาช h o p p i n g เสร็จแล้วนี่แล้วมาทำอะไรต่อวะอ่าอ่าอ่าไม่เข้าใจเลยปืนเข้าไปข้างในหรือ,อยังไงกดอีกทีนึงเพอรเชสนเวรป,ปอนก็ซื้อแล้วไงเอา้าไม่ได้ซื้อหรอซื้อแล้วก็ ออ,ออกมาออกมายังไงวะ by exit accept อันนี้คือซื้อยังซื้อแล้วนะ go shopping อะไรอีกวะปิดประตูก่อน by update weapon e v e v y smg ซื้อทำไมผมซื้อแล้วมันยังไม่ให้ซื้อวะความแม่นเอาดาเมจหรือความแม่นเอาความแม่นก่อน เอาความแรงความแรงไม่ได้หรอเราไม่มีตังพออ๋อไปแพงจังวะมีโหลสสปีด,ด้วยอ่อา a c i n g ammo เราไม่มีตังพอคัสมัมไม่ต้องก็แค่นี้ก็พอแล้วแล้วเราจะออกอยังไงอ่ะปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็อีกหนึง่ง ก็กด exit s t o r อกดยังไงวะจะออกจากร้าน่ะออกไงเนี่ยกำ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 ไป um อัมเม์อ้าวอ้าวอ้าวอ๋อนี่คือซื้อกะสุนซื้อหมดแล้วแล้วไงวะ e x i <C> t store ร์ไอ้ยูเชอรก็เฮ้ยโอเคแล้ว เฮ้ยมีคนตาบมาไม่นะอย่าเพิ่งอ๋อตายตายเราตายเราตายบอกเลยเราตายนี่แน่พวกนี้มันจะสนใจกันไหมวะแบบเอามายกเป็นตัวประกันอย่างเงี้ยมันจะสนใจกันไหมถามจริงมันไม่สนใจกันเลยอ๋อมันอยู่นี่เดี๋ยวถอยก่อนมันบอกว่านี่คือเมืองของฉันทำอะไรฉันไม่ได้ดอกเ่ากรมแล้วปืนช้าเกินบางทีถอยก่อนถอยก่อน ยกันมันซะปังปังปัง,ปงโอเคได้เลือดมาแล้วได้เรียดมาแล้วจมตีเดียใกล้ก็ได้นะ้นี่ออ๋อปังปังปังโอเคตายไปเลยเหลือตัวหนึ่งอ่าเหลืออีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งยี่เพื่อยี่เพื่อยี่เพื่อนตายนี่แน่ฮ่าฮ่าหมดยังหมดแล้วโอเค โออาโออาค้างเพื่อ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 ติ๊กมันเลยทีนี้โยนตอนนี้เง u ยบโอ๊ะตก f งไปไม่ได้ที่แฝด g ปก่อนรถเอารถก่อนเอารถก่อนโอ้โหกักกเอารถก่อนเอารถก่อนอาเอขับไปดีว่ ถ้าเธอทำดีฉันก็แน่ใจได้ออกไปอ่ะนะโอเคโอเคตรงไปตรงไปเรื่อยๆชนแม่งเลยไม่ต้องสนไรแล้วตอนเนี้ย on c า m i n g l a n นส์ฟดพอยต์คือทางซ้ายเฟดพอยต์คืออะไรวะช่างมั่นตรงไปเรื่อยๆแล้วกันโอ้โหฮกลายไปให้หมดเลยนะัะผมบอกเลยมันคือรถอะไรวะโคตรเท่จงเชื่อมั่นและเชื่อใจนะฮะ เฮ้ยแย่แล้วพวกแกหาฉันอยู่เหรอโอเคเราต้องชนมันให้หมดเลยชนมันให้หมดเลยอ้าวกรรมแล้วไงพวกนี้มันพวกเอเลี่ยนไม่ใช่เหรอเฮ้ยเราโดนโยนอ้าวนึกว่าเราโดนโยนปืนปืนโหดปืนโหดอยู่ไหนอ่าตายแล้วเอเรีนคิวหนึ่งเสรพอยต์เคลียร์สิบเอ็ดอ่าอตายแต่ตายตัวนี้ตายอย่างเดียวฮะ ลบก่อนลบก่อนยิงปั้งปังปังหลบทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ปั้งปังปังตอนนี้หลบออกมาจากมุมนี้ก่อนมันอันตรายจริงๆเอ้าปืนกระสุนปืนปืนันโหดไม่มีหรอวะอ่าตรงนี้ดีวะปั้ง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 โอเคอย่างนี้หน่อยดิ ไหนอยู่ไหนอีกตัวนึงปั้งอ้าวแค่วิ่งชนก็ตายไปเลยเหรออ่าอยัางเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ตัวนึงหลบได้หล,ลบได้เว้ยโยนแล้วก็โยนอ่าอยู่ไหนกันวะโอเคอ้าวกำตายไปเลยยังเหลือตัวข้างหลังอีกตัวนึงอ่าสัตว์พลอยทำลายไปตัวนึง อ๋อเฟลชพอยต์ก็คือถ้าเราจัดการพวกสามสองอย่างนี่เราก็จะสามารถออกจากที่นี่ได้เหรอ๋อแต่แตโอ้จัดการคุณื่นไปทั่วเลยตอนนี้เราควรจะออกไปจากที่นี่ก่อนไปตามเฟลชพอยต์ที่มันบอกนะฮะ free to Kinsey ไปหา Kinsey อ้าวอกกำลังล้ติดติดติดผมติดผมติดเออฮ เกี่อวไปได้แล้วทางขวาซ้ายเฮ้ยอยากขี่รถเนี้ยเอารถนี้ดีกว่าอ่าน่าจะขี่ง่ายกว่ามัง้งโอเคตรงไปเลยเฮ้ยกำตรงไปตรงไปอ้าเอาไม่เอาไม่เดีเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง่งรถฉันเพิ่งถอยมานะฮะถอยมาจากบ้านคนะอื่นนะโอ้ลากรถลากรถมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์ลากรถยนต์เอา้าวกำกำดูถนนดูทางกันบ้างสิพวกนี้นี่ ตายป่าวเราต้องไปทางนี้โอเคคราวนี้ดูมินิแมปไปด้วยตรงไปตรงไป <_ S 1> เดินเอาอยางจะเร็วกว่าไหมเนะี่ยฮะเคเดินตรงไปอ่าต้องอย่างงาั้นกำเฮ้ย <_ S 2> <_ S 1> hey! ถ้าเราตกไปจะตายไหมเนี่ยอย่าเพิ่งตกนะตกใจหมดโอเคโอเคไม่ตกขืนตกไปนี่ตายแน่แนนะฮะ ไปได้เราจะไปเจอกับอะไรอ่ะฮมึมโอเคโอเคฟรีทูคินซี่นี่ไปหาคินซี่อ่าโอเคฉักตื่นเต้นแล้วสิเฮ้ยของของเธอหายไปหมดแล้ว Zinyak removed all signs of the Saints from the simulation. That means we don't have any safe houses here. Right. So how do I fix that? Mm -hmm. Not sure yet. Though any help you can give with gathering information on systems in the simulation would be useful. I'll leave any tasks I have for you in the quest section of your hub. Check. Anything else? Just hang in there. I promise I'll find a way to get you do out. It? Sure you in be you in of in I'll you do out. It? You're you're it? here. I'll rename the internet after you. you. ่ามันบอกว่ามันกำลังหาทางช่วยเราอยู่เพราะตอนนี้เราไม่มีเซฟเฮาส์เหลืออยู่เลยนะครับอ่างานแรกก็ผ่านไปเป็นงานแรกอะไรเรางานงานนึ่งก็ผ่านไปโดยมีเงิน2,000มาให้เรานะฮะตอนนี้กลายเป็นเวลสองแล้วเดี๋ยวไปรับอัพเวลก่อนแฮกเบเกอรเดลิเวอรี่เอ็นทูไอะไรวะนี่อ่ะกดเอ็กดไม่ได้กดแถบเพื่ออัปเกรดนะนีนน่อ่าเราอัปเกรดอะไรดีอ่ะอปพเลเด,ดีกว่า collectible f i l e complete optional quest to unlock เตาไม่ได้เหรออ๋อนี่คือ Stamina ไม่ต้องเอาหรอกเอาเรื่องของโบนัส i n c a s e on carry get by 5%เอาดีไหมอ่ะไม่ดีมั้ง set point ดีกว่าเอาพวกนี้ดีกว่าการต่อสู้ carry 5% more effective คือถือกระสุนได้มากขึ้น25%ก็ไม่เอาเหมือนเดิมอ่ะ เอาพวกดาเมจดีกว่าละกันอได้รับดาเมจน้อยลงจากพวกเอา้าอ๋อต้องเสียตังค์ด้วยเหรอกรรมไม่บอกไม่รู้นั่นนี่อะงั้นเราก็เลือดเหรอเลือดไม่ต้องหรอกเราไม่ตายง่ายอยู่แล้วงั้นก็ออกก่อนละกันอัปเกรดหนึ่งนี่คืออะไรวะเดี๋ยวว่า้เราอัปเกรดได้ไงเดีจ้าต้องเสียตังค์เนี่ยนะแมวแมวแอมวอ,ออกเลยดีกว่ามีเควสสองเควสให้เราทํา

are these you're sending me after'm things s ไอ้ก็คือไอ้แสงสีฟ้าที่เราต้องไปหานะฮะล้วจอบอไปได้ไหมเนี่ยออกไปทางไหนวะอ่าอยวแบ้านึงนะาอ่าอ้ากดผิดอีกแล้วลงไปด้านล่างแล้วก็หาทางหาทางไปทางไหนวะเฮ้ ออ,ออกไงวะนี่นี่นี่ให้เรามันเอ่อจะทางออกแล้วอันนี้คืออะไรวะทางเข้าเยๆเหรอเฮ้ยมีรถให้เราบอกเลยผมจะไม่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ต่อไปขี่ยากเกินบางทีไม่เหมือน G a เลยอ่าเลี้ยวขวาไนะ้ตอนนี้ขวาแมนทำไมมันเล้ยวขวาใ่้วะอ่าเราอยู่ในเขตของ Data Crusher แล้วอ้าวแล้วทำไมมันถึงเป็นสีแดงวะ ่าเตรียมเข้าไปข้างในยังไงเจอแล้วอ่าๆเข้าไปเข้าไปแล้วก็กระโจงหรือว่ามันปลอดภัยไหมอ่าเราต้องไปเอามันมาเยอะๆนะไอตัวเอดาต้าคัสเซอร์ดาต้าคัสเซอร์ไว้ทำอะไรน่าจะเป็นพวกข้อมูลที่เอาไว้สร้างสร้างอะไรอย่าง อ้าวเงที่ฉันชอบมาร้องเพลงด้วยกันเถอะฉันไม่คิดอย่างนั้นนะเราจะฟังนางอันนี้ร้องเพลงกันนะครับมามาช่วยกันกล่อมเคนซี่ให้ร้องเพลงครับเคนซี่ร้องเพลงเร็วทำไมมันไม่ร้องวะเนียมิสหมายความว่าไงเนียมิสทางฝา เจอแล้วอันนึงอ่าอีกขออีกอันนึงขออีกอันนึงไปทางไหนดีวะทางนี้จะไปเจอได้ไหมเนี่ย Incomplete, but amazing. I'm afraid to ask, but how is it amazing? It seems that anything that broke the normal rules of the simulation deposited loose data that can be incorporated into your programming. Okay. That actually made some kind of sense. But since the data is so fragmented, it doesn't leave behind a complete second <laughs> you to into your code base. Nope, you lost me again. Ugh. It's simple the more clusters you get the t more more upgrade l e you you can upgrade and a มันบอกว่าดัต้าที่เราเก็บไปมันสามารถเพิ่ม ability ต่างๆนานาได้นะฮะมีไหนวะอันฟ้าไปไหนแล้วได้ไงทำไมมันต้องหายไปเวลาเราข้าหาวะตรงๆกล่าวคำละทูวิวทูวิวหมายถึงอะไรได้แล้ว So these data clumps are, yeah. are clusters. Okay, clusters. <laughs> if they're so useful, why aren't Zinyak's people scooping them up? Why would they need them? To make his people stronger or something? Look, you're the one who said they're amazing. If Zinyak wants to change the code for his people, he can just—he wrote the simulation. But if okay, he just leaves them yes. accept and Probably that way. on. just this better move I'll ไอ้ประธานาธิบดีมันถามว่าท้ายสีฟ้าเนี่ยมันดีนักทำไมพวกมนุษย์ในโลกซิมูเลเตอร์ทำไมถึงไม่มาเอามันไอแว่นก็เลยตะบ巴แตกนะฮะมันตะโกนว่าก็ไอ้หานั้นมันเป็นคนสร้างมันจะถ้ามันจะให้มันแข็งแกร่งกว่านี้ก็ทำได้ไม่ต้องมาเก็บไอ้แบบนี้หรอกนะฮะกากไปว่าโดนด่านะฮะตอนนี้พาวเวอร์สุดพัลจัมสุดพัลสปิน ซูเปอร์จัมม์ซูเปอร์สปินแล้วกันอ่าเราสามารถวิ่งเร็วกว่ารถอีกนะฮะเจ๋ง <Okay. S 1> ได้ไหมนะฮะวิ่งเร็วกว่ารถฮะตอนนี้ก็อันนี้แหละซูเปอร์จัมใช้ได้ไหมซื้อได้อ่าเจ๋งไปเลยโ okay, อเครีเทิร์นพลังของข้ามันรู้สึกดีจริงๆ

อ้าวกำแล้วแห่โคตรโหดอะ่ะเฮ้ยตกวิว่งเอาละ่ะกระโดดอ่าอ้าวกำกระโดด How do you think I'm gonna jump up that? Try pushing off the wall and so h o so t I can climb walls now. It เฮ้ยเราสามารถปีนไอตัวนี้ได้แล้วนี่แน่นะอ่า,อาปีนตึกได้แล้วนะฮะบอกเลยโหมันสูงมากผมบอกเลยนะครับโหโคตรมันอ่ะนี่แนะ่ ไม่ถ wow! erm er ึงสไปได้แมนทันทีเลยนะว้าวปพ้มโตดมันเกโดอันนี้คือสุดยแล้วเหรอกโดแค่พยายามดูอ๋ออันนี้คือศู t ย e แล้วเหรอกิโดแค่พยายามดูดูสิเธอทำได้ว้าว กระโดดฉันเป็นอ้าวแ,แฮ่แห่ฉันคิดว่าฉันจะแกพ้พวกนี้ได้แล้วแล้วลองเดี๋ยวพัก collecting the power ไปเก็บ power orb มันจะทำให้เรามีความเร็วอย่างเนี่ยฉันอ่าๆแกไม่ทันอีกแล้วโอเคโอเคไปตามที่มันบอกแล้วกันโอ้มันให้เราวิ่งโอเคโอเค มันโอ้มันให้เราทำภารกิจอะวิ่งไปเลยเฮ้ยมันให้เราเก็บสีเขียวๆด้วยนี่ว่าถ้าเราไม่ได้เก็บจะเป็นไงเนี่ยอ๋อมันมันจะเป็นตัวช่วยเพิ่มความเร็วให้เราฮะยังโหดอะตรงไปขวาเดี๋ยวขวาเดี๋ยวขวาเดี๋ยวขวาตรงซ้าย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 เ้อ่าฮปังเฮ้ยอย่างมันไอเกมเนี้ย ใครที่ยังไม่ซื้อผมบอกเลยไปซื้อมานะว้าวอ่าชักกระตุกใหญ่แล้วนะเกมนี้มันเกินไปแล้วเฮ้ยสปีดสปีดสปีดอ้าวไม่ต้องกระโดดเหรอโหศาสตร์เตรียมกระโดดแล้วเนี่ยกำกำกำไปทางไหนวะเนี่ยกระโดดกระโดดโอ้เป็นอยู่ข้างบนนี่หว่ากระโดดกระโดดนี่แน่ไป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  ไปตามนั้นเลยผมบอกเลยผมบอกเลยผมบอกเลยผมจะต้องเอาเหรียญทองมาโอ้ได้แค่ซิลเวอร์กำมแต่โคตนโหดอะ่ะกระโดดข้ามตึกได้อะ่ฮะฮ b r e a t i n g c o m p r e s s ค,คืออะไรอะ่ะอ่าเราได้เราไม่ได้ซิลเวอร์เราได้แค่บนเอนส์ Enter ได้เงมา, 3, ามา3,500ก็ถือว่าดีแล้วโอเคเ้ยวยอ3ยัง ไม่เป็นไรช่างมันเชนาวคลิมอ่าเราสามารถเปลี่ยนรได้เราสามารถวิ่งเร็วได้เอ่อคืออะไรไม่รู้ฮ่ฮ่ตอนนี้เราควรจะไปไหนเราไม่จำเป็นต้องใช้รถแล้วใช่ไหมเออก็ดีนะเพราะรถใช้ยากมากอ่าชางชูอิงเคียตเทมเพลเราควรจะไปหาเครื่องหมายอะไรสักอย่างเพื่อไปทำภารกิจนะฮะ เดี๋ยวพว,ว่าพันนี้ผมจบก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวนะครับโอ้ไปเก็บไอ้ตัวน,นี้ก่อนเก็บก่อนลองเก็บดูว่ามันจะเป็นไงดัลล่าคัสเตอร์อีกแล้วช่างมันงั้นนับไปว่าสารับพันนี้ผมขอจบการพันนี้เจอกันพันก,น,นก่อนสำหรับเกมอ่าเซนโลภาคที่สี่นะฮะโอเคงั้นนับไปว่าบายไม่หยุตานไม่หยสดต้านไดเลยนะคะเอาสุดท้ายเลยนะครับกุ<ด> แบบอุ้ยเดือดเดือดอให้ระเบิดหรอ